เฝ้าไร่มีไฟแดงแล้วค่ะทุกคน ไฟแดง เห็นว่าเจริญก็เก่า ตอนนี้ต้องรอไฟเขียวอย่างเดียวจังค่อยสิออกตัวได้ ไฟแดงจ้ะเจริญบ่พี่น้องบ้านข่อย <laughs> เพิ่งสิเจริญนี่ละมีไฟแดงแล้ว มันคืออะไร
เฮ็ดหยัง
อีหยัง
หยัง
ฮะ
ลาบูบู
อีหยัง
เฮ็ดหยัง
ลาบูบู
ลาบูบูแม่นดีว่ะ
อ่ะ นี่
เอามาเบิ่งดู
แม่นดีว่ะ
เอามาเบิ่งดูใส่เบิ่งแม่ยังบ่เห็นอยู่เด้
อันเนี้ยเหรอที่สโนว์อยากได้ใช่ไหม ใช่ไหม ใช่หรือเปล่า โอ้ย
เอามาเบิ่งดูแม่ยังบ่เห็นอยู่
ขอบคุณค่ะยัง ขอบคุณค่ะยังฮะขอบคุณค่ะยัง
แต่มันสีเหลืองเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะยัง
ก็เอาสีใหม่ก็ได้ตัวบ่เอาสีเหลือง
อันไหน
มันหวานสีเหลืองว่าซั่น
อันไหนสีเหลือง
เอาอยู่บ่อันนี้บ่มันสิปอกให้
มันมีสีก็บอกแล้วว่าอันคันมันมีแขบแถบมันสีสโนนบ่กิน
มันว่ามันมีสีเหลืองว่าซั่น
เออมันมีสีเหลืองอะอะไรเอาไปมาโชว์สิอะไรล่ะ
เอาเอา
เอามาโชว์สิไปมาโชว์ก่อนอะไร
เอามาเบิ่งดูแม่แม่เบิ่งดูมันอีหยัง
นี่มันคืออะไร เร็วเร็ว
เอาว่างไว้นี่ก่อนว่างไว้นี่ก่อน
เร็วเร็วๆมันคืออะไรเอามาโชว์สิ มันคืออะไร
เอามาเบิ่งดูแม่ยังบ่เห็นอยู่แม่ยังบ่ฮู้จักอยู่
มันคืออะไร
จะเบิ่งดู
โอ้
เออแม่ยังบ่ทันได้เห็นอยู่ป๊าด
ย เนี่ยเหรอ ใช่เหรอ มันชื่ออะไรอ่ะ
ป๊าดอันนี้มันเท่าใดนี่
ดาวบูบู
ลาบูบู
แกแบบไหน
แม่มัน
ป๊าดสองร้อยกว่าบาทพุ่นตัวนี้
แกแบบไหนมันเนี่ย
เออ ลาบูบูวาดโอ้ย ลาบูบู ขอบคุณค่ะ
แม่ยังบ่ฮู้จักอยู่
เอ้ยลาบูบู มาถึงก็ได้ของลาบูบู ของมัก
เสียยากว่าซั่นซะเนาะ
ได้กินฮอดข้าวโพดโอ้ยลาบูบู พี่เห็นว่าเพิ่นเพิ่นได้ลาบูบู
ป๊าดคืองามแท้
ลาบูบู
แต่
ป๊าดคืองามแท้
น่ะลาบูบูนอนกอดแล้วมื้อแรงบาดนี่
อืม
นอนกอดแล้วมื้อแรงเอาเปื้อนเปื้อนอะ
นี่บ่แอวอยากได้อันนี้ติ
เออลาบูบู
แต่แบบว่าบุนี่หาง
อืมลาบูบูมีหาง
มีหน่อยกินก็บ่มีหน่อย
เอ้ยมันเอว
มีอันนั้นมีอันนั้นบ่เอาบ่
เอวเอา
เอาเอาเอา
มีอันนั้นเอาอยู่บ่
เอาเอา
เอา เอาเอาเอาโอ้ยคนอีหยังวะลาบูบู
บ่ ผมปกหน้าแล้ว ไปทางใดแล้ว
เดี๋ยวมามีจะตัดให้
ปล่อยออกไปทางใดแล้ว
กินแบบบูบูก่อน
โอ้ยไม่เปิดหรอกลูกเปิดไม่ได้ ถ้าเปิดแล้วมันไอ้นี่เดี๋ยวมันอย่าเปิดลูก ดูซื้อลาบูบูให้ชโน เอาตัวเล็กไปก่อนนะลูกนะ
เบิ้งมัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมามีได้เงิน YouTube แล้วมามีก็จะซื้อตัวใหญ่ให้
มันมีบ้างว่าจะพริบตาได้ติ๊ก
เออ
ติ๊กติ๊กเดียว
มันกระพริบตาก็ไม่ได้ ตามันหมุนไม่ได้ อันนี้มันไม่ใช่ของแท้
หมุนได้
อันนี้มันของปลอม
ของปามได้ก่อน
ของแท้มันแพงเด้ล่ะของแท้
เออ ของแท้มันแพง
มันมีที่นอนด้วยไหม
เอาของปลอมไปก่อนลูกเอา
มันมีที่นอน
แท้มัน
ตัวก๊อป
ด้วยไหมอ่ะ
ตัวละห้าร้อยบ่ตัวเท่า
มี ว้ายมันห้าร้อยไม่ได้ค่ะแม่ขา
จ้าน้อง
เออ
ตัวละพัน
เอยแพงมากค่ะ แต่ไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เอานี้ไปก่อนนะลูกเนาะ
โอ้โห
นะ
อืม
เดี๋ยวถ้ามามีได้เงิน YouTube หรือหรือนี่
ดมเบิงดมเบิงดมเบิง
โอ้ยหอม อืม ถ้ามามีได้เงิน YouTube แล้วเดี๋ยวมามีซื้อให้นะลาบาบูนะ
ค่ะ ดูจะสีดำ
เออเอาตัวเล็กนี้ไปก่อนเนาะ
ตัวเล็กไปก่อนนะ
เอาตัวเล็กไปก่อนเนาะ
หนูเราไปโรงเรียนไหม
หนูจะไปโรงเรียนทำไมล่ะ
เอาไปก่อนไง
ว้ายเอาไปกอดเหรอ ว้ายไม่เอาเพื่อนก็เล่นดิเพื่อนก็จะหายสิ
เพื่อนนะหายดิ
เพื่อนก็จะเอาไปเล่นแล้วมันก็จะหายนะสิ
ทำไมอ่ะ
เพื่อนจะเล่นลาบูบูสนุบลาบูบู เห็นไหมคะลาบูบู
จางเลยหนูเดาใส่กระเป๋า
ไปแอบซื้อมาให้เขาเขาบอกว่าเขาอยากได้ลาบูบู แต่เป็นลาบูบูที่ตามันตามันเลื่อนไม่ได้กระดิกไม่ได้
อืม ตามันเลื่อนได้
ตามันเลื่อนได้เหรอ ไหนมันเลื่อนยังไง ไหนตามันเลื่อนยังไง
นี่ นี่
เอามันเลื่อนอย่างนั้นเหรอลูกลาบูบู
ใส่คิ้ว
เออ
ดาบูมีคิ้วเหรอ
ลาบูบูมีคิ้วด้วย
นี่เลยว่าพริกตะติ๊กติ๊กเลย
เออ ใครซื้อให้
อันนี้อะไร
อืมจริงเหรอ ใช่เหรอ
ใช่
มามีชื่อให้นะ
ไม่ได้
นิ่มไหมลูกนิ่มไหม นิ่มมาก
ไปยังบักหมีไปยังไปยัง
นิ่มมากลาบูบูอืม
พอหรือมั้งใจคลิปอะไรดุนคนเกิดเป็น
<laughs> อิหยัง